ร้อยเจรจาเรียบร้อย มันมีอย่างนี้ครับ เวลาที่ท่านไก่เกลี่ยประนอมข้อ
หรือผู้มีอำนาจปกครองเจ้าของข้อมูลนะคะไปเปิดเผยหรือเผยแพร่กับบุคคล
อัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดชลบุรีสาขาพัทยานะคะ วันนี้นะคะก็ ขอกราบขอบคุณ
มีประนอมยอมความเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยนะครับคู่กรณีตกลงอะไรกันก็ได้ ไม่นะครับเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังทีละอันนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับพวกท่านจริงๆเวลาที่ ลูกหนี้ต้องบอกว่า กำนันและผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะครับเป็นส่วนสำคัญที่สุดในชุมชนนะครับเป็นหัวหน้าชุมชนและไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยหากลูกบ้านมีข้อพิพาทเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้อพิพาทเล็ก กลางหรือใหญ่นะครับจะจบลงด้วยการไกล่เกลี่ยและก็ประนอมข้อพิพาทของทางกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้เงินกู้แน่ๆเพราะมีหลายเรื่องที่ส่งต่อให้สำนักงานอัยการช่วยทำสัญญาประนีประนอมยอมความให้อันนี้คือทางท่านสามารถเลือกได้นะครับเพราะว่า เราจะทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับถ้าทางท่านสามารถได้แต่จะต้องมีลายมือชื่อของผู้ที่จะต้องรับผิดลงลายมือชื่อไว้ไม่จ่ายเนี่ยไปอยากได้ไปฟ้องเอาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าไปสู่กระบวนการพิจารณาในชั้นศาลเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับเอาอย่างนี้ครับว่าข้าพเจ้านายบีได้กู้ยืมเงินนายเอไปเป็นจำนวน 100,000 บาทถ้าท่านไก่เกลี่ยและประนอมกันได้ทั้ง A และ B ตกลงอ่ะยอมลดหนี้ให้ ถ้าท่านรู้ประเด็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไงนะครับ คู่กรณีทั้งสองฝ่ายให้ยอมชดใช้ตามหลักศีลธรรมก็ดีคุณได้เงินยอมความนอกศาล นะครับพอทำอย่างนี้เสร็จแล้ว ถ้าในบีชำระตามสัญญาประนีประนอมยอมความตรงนี้มันจบนะครับถามว่าเราได้อะไรจากสัญญาประนีประนอมล่ะหนึ่งท่านได้ปลดเปลื้องทุกข์ของนายเอเลยนะครับที่ไม่มีสัญญากู้เขาไม่มีสิทธิ์เรียกเงิน 100,000 บาทคืนเลยด้วยซ้ำ นายเอปลดเปลื้องทุกข์นายบีก็ปลดเปลื้องทุกข์ยังไงปลดอย่างนี้ครับเขาสามารถผ่อนชำระได้ไม่กลายเป็นคนผิดสัญญาทั้งสองฝ่ายกลับมาคบหาหรือว่าเป็นเพื่อนในชุมชนกันได้ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นต่อไปอีก นะต่อไปนี้แทนข้าพเจ้าในบีตกลงว่าจะชำระหนี้จำนวนเงิน 80,000 บาทยอมความนะครับเมื่อมีคำพิพากษาแล้วก็เข้าสู่การบังคับคดีอันนี้เป็นข้อดีคือลดข้อพิพาททั้งสองศาล แล้วถ้าผิดนัดล่ะไม่ชำระล่ะนะครับ ท่าน
นะครับ ต่อมาปุ๊บลูกบ้านมาเดินไปหาท่านนะครับ แล้วขอไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทอีกรอบ สมมุติว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญายอมกันเนี่ย ไอ้ที่ฟ้องจากคำพิพากษาที่ศาลได้มามันจะมีผลขนาดไหน
กู้เดิม ระงับไปแล้วนะครับไม่มีผลแล้ว
นะครับ สมมติอย่างนี้ผม
นะครับ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำสัญญากันไว้ใช่ไหมแล้วสมมติว่าเราเรียกเขามาไกล่เกลี่ยแล้วเขาไม่ยอม เราจะทำยังไง หรือว่า ก็ปล่อยอย่างนั้นหรือว่าต้องชกกันหรืออะไรหมายว่าไอ้ที่กำลังพูดนี่หมายความว่าเขายินยอมใช่ไหมครับว่า
ของศาลใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ
ครับผม ครับผมขออนุญาตเข้าร่วมในคนนะครับ
ให้เราชำระหนี้เท่าไหร่ ตราบใดที่เรามาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันใหม่ คำพิพากษาเดิมจบไปแล้วนะครับเราไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการบังคับคดีตามกฎหมายได้แล้วเราต้องมาเริ่มตามสัญญาประนีประนอมยอมความกันใหม่
ก็คือนับหนึ่งใหม่
อะไรยังไงไม่อยากได้ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าตรงนั้นถ้าเป็นแบบนั้นมันง่ายครับเราเอาที่มันยากๆตรงนี้ว่ามันจะเป็นไง
ผมขอ